สวัสดีค่ะพี่น้อง มาดูหงส์สิคะนี่ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ลูกเขาค่ะเนี่ยลูกเขา เขายังไม่เป็นสีขาวนะคะตอนนี้ มาดูค่ะ โอ้ น่ารักจัง ตัวใหญ่มาก ป๊าดดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะนะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะนะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย หงส์ค่ะ พ่อแม่ลูก สวยมากเลยค่ะเนี่ย ดูใกล้ๆนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย เออ สวย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาดูด้วยกันนะคะ นี่หงส์ค่ะ <coughs> มาดูใกล้ๆเลยค่ะ เขาไม่ดุนะคะที่นี่เขาไม่ดุค่ะ เขาไม่ทำอะไรหรอก <coughs> สวยมากเลยค่ะ ดูมีลูกสี่ตัวค่ะปีนี้ ปีนี้มีลูกสี่ตัวค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะนี่ ตัวก็ใหญ่ด้วย ดูสิคะ ค่ะ สวยค่ะ ปีนี้มีลูกสี่ตัว โอ้ย ทำความสะอาดกันใหญ่เลย <laughs> น่ารักพ่อ